เกาหลีใต้ตั้งงบ 1.9 หมื่นล้านกระตุ้นผลิตชิป PMI สหรัฐแข็งแกร่งทำนักลงทุนกังวลดอกเบี้ยไม่ลด จีนซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันรับประธานาธิบดีไต้หวันคนใหม่ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ You Need to Know เรื่องคุณรู้ก่อนเริ่มลงทุนประจำวันที่ 24 พฤษภาคมพบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ. Eastspring ประเทศไทย ก็อัปเดตข่าวประจำวันกันเช่นเคยครับผมสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะก็ต้องบอกว่าจะ เรียกว่าเธอดีเกินไปแล้วกันนะฮะสำหรับตัวของตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐครับที่ออกมามันแข็งแกร่งมากนะก็กลายเป็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดีมากๆแต่ดีมากเกินไปนะครับจะมีตัว PMI ที่ประกาศออกมาพอดีมากเกินไปปั๊บกลายเป็นว่านักลงทุนกังวลเลยฮะกังวลว่าเฮ้ยถ้าดีแบบนี้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยจะไม่ลดหรือเปล่านะก็เลยทำให้ตัวของตลาดหุ้นในฝั่งของสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงนะในคืนที่ผ่านมาขณะที่ในฝั่งของเอเชียครับมีตัวของการซ้อมรบนะฮะของตัวของประเทศจีนรอบเกาะไต้หวันนะก็ทำให้ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยนะก็ติดลบลงไปนะครับผมก็คล้ายๆกับที่เคยเกิดขึ้นในอดีตครับเวลาที่จีนมีซ้อมรบมีอะไรพวกนี้นะส่วนใหญ่แล้วนักลงทุนก็จะนักลงทุนโดยเฉพาะต่างชาตินะต่างชาติที่มาซื้อหุ้นจีนเนี่ยเขาก็จะไม่สบายใจ นะฮะแล้วก็ขายหุ้นออกนะครับก็เป็นภาพที่เกิดขึ้นในฝั่งตลาดเอเชียนะครับก็มาดูตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับผมตัวของ S&P 500 ปรับตัวลดลงไป 0.74% นะฮะดาวโจนส์ลดลงไป 1.53% แล้วก็ NASDAQ ลดลงไป 0.39% นะก็อย่างที่ว่า PMI สหรัฐดีมากเกินไปครับทำให้นักลงทุนไปกังวลว่าดอกเบี้ยมันจะลดลงช้าหรือเปล่านะครับ ในทางกลับกันครับในฝั่งของยุโรปครับ PMI ประกาศมาเหมือนกันแต่ว่าดีกว่าที่คาดนะครับแล้วก็ดีกว่าที่คาดนิดหน่อยฮะก็เป็นภาพที่เป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานครับคือพอ PMI ยุโรปออกมาดีกว่าคาดนิดหน่อยนะครับก็เป็นภาพของการฟื้นตัวเรื่อยๆนะฮะก็ทำให้ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวเป็นบวกขึ้นมาเล็กน้อยครับ Stoxx 600เนี่ยเพิ่มขึ้น 0.07% นะ CAC 40 ฝรั่งเศสเพิ่มขึ้น 0.13% และก็ DAX เยอรมันเพิ่มขึ้น 0.1% นะครับ PMI ยุโรปเนี่ยนะฮะ Composite ตัวรวมออกมาอยู่ที่ 52 จุดแล้วนะฮะก็อยู่ในแดนบวกต่อเนื่องค่อยๆบวกขึ้นมาทีนิดทีนิดทีนิดนะสำหรับตัวของยุโรปนะครับก็ยุโรปเป็นหนึ่งในตัวที่เราแนะนำให้ทยอยสะสมแล้วก็มีติดพอร์ตเอาไว้นะครับ ตัวของเอเชียเราครับผมนิกเกิ 225ครับบวกขึ้นมา 1.26% นะฮะหลังจากที่เมื่อคืนนี้มีตัวของเงินเฟ้อออกมาแล้วมัน in line นะฮะมีตัวของเงินเฟ้อตัว National CPI ออกมานะครับก็ตัว มันจะมีตัวที่ตลาดดูเยอะๆชื่อว่าตัว Core CPI ครับเงินเฟ้อหลักที่ไม่รวมอาหารพลังงานเนี่ยนะครับมันออกมาโต 2.2% เท่ากับที่คาดการณ์เป๊ะเลยนะครับก็ตลาดค่อนข้างจะ happy ครับที่ เงินเฟ้อเนี่ยมันออกมาทรงๆนะครับผมเพราะว่าจริงๆก็ในช่วงนี้เนี่ยนะฮะตัวของตลาดหุ้นของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังเป็นภาพที่ ใจหนึ่งก็กังวลนะว่า BOJ เขาอยากจะขึ้นดอกเบี้ยไหมนะครับจะเข้มงวดไหมอีกใจหนึ่งก็เฮ้ยถ้าเกิดตัวเลขเงินเฟ้อมันไม่มาตัวเลขเศรษฐกิจมันไม่ดีอยู่ก็ไม่น่าจะขึ้นสินะครับผมก็เป็นภาพที่นักลงทุนก็กลับมาผ่อนคลายต่อครับผมว่าเงินเฟ้อมันก็ไม่ค่อยมาตัวเลขเศรษฐกิจที่GDP ญี่ปุ่นที่เพิ่งออกมาสัปดาห์ที่แล้วก็แย่มากๆนะฮะก็เป็นภาพที่หนุนเซนติเมนต์ในฝั่งของตัวของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับตรงจีนครับผมก็ถูกกดดันไปจากภาพของการซ้อมรบนี่แหละนะครับก็ CSI 300ครับลดลงไป 1.16% นะครับฮั่งเส็งก็ลดลงไป 1.7% นะครับตัวของเซ็นเซียอินเดียครับบวกขึ้นมา 1.61% เซ็ตบ้านเราลบไปเล็กน้อย 0.22% แล้วก็เวียนเวียดนามครับบวกขึ้นมา 1.03% นะครับ ทองคำครับปรับลดลงครับที่ 2,333 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หรือว่าลดลงไป 2.49% ส่วน WTI น้ำมันดิบครับปิดที่ 76 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือว่าลดไป 0.94% นะครับพันธบัตร2ปี 10 ปีสหรัฐครับเด้งขึ้นมาจากความกังวลที่ดอกเบี้ยจะลงช้านะฮะก็พันธบัตร2ปีครับปิดที่ 4.93% หรือเพิ่มขึ้นมา 5 basis point ส่วนพันธบัตร10 ปีนะครับก็ปิดที่ 4.48% หรือว่าเพิ่มขึ้นมา 4.9 basis point นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก็ค่อนข้างจะผันผวนแล้วก็ต่างคนต่างไปในทิศทางของปัจจัยพื้นฐานของตัวเองนะครับเอามาดูข่าวดังประจำวันกันนะครับอันแรกก็จะเป็นเรื่องของเกาหลีใต้ครับผมก็เขาประกาศนะว่าวางแผนจะตั้งงบ กระตุ้นนะครับอุตสาหกรรมชิปนะหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์นี่แหละนะครับมูลค่าก็ 1.9 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเชียวนะฮะเมื่อเทียบกับจริงๆต้องเทียบกับที่เขาทำมาโดยตลอดด้วยนะที่เขาทำมาโดยตลอดเนี่ยก็มูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับจริงๆถ้าเทียบจริงๆเนี่ยคนที่ลงทุนเซมิคอนดักเตอร์หรือชิปเยอะเนี่ยนะครับจะมีสหรัฐกับจีนอันนี้คือไม่มีใครสู้ได้เลยถมเงินลงไปเยอะมากนะครับแล้วรองลงมาจะเป็นพวกเกาหลีใต้กับไต้หวันครับผมแล้วก็ อันดับ3เนี่ยใกล้ๆกันก็จะเป็นพวกกลุ่มของประเทศยุโรปนะครับก็อันนี้จะเอาอันใหม่มาอีกแล้วงบใหม่นะครับผมซึ่งก็จะ final นะครับ ในเดือนมิถุนายนตามข่าวนะคือมิถุนายนครับก็จะแบ่งงบเนี่ยนะครับ ให้ทั้งสินเชื่อนะฮะ ให้ทั้ง ลงทุนใน supply chain นะครับหรือว่าอาจจะเรียกว่า ecosystem นะครับ supply chain ของชิปมันขาดอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวไปเติมตรงนั้นนะครับหรือว่าแบ่งไปลงพวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมชิปเนี่ยมันสะดวกมากขึ้นนะฮะแล้วก็ลงทุนเรื่องของการวิจัยด้วยและลงทุนไปด้านสีได้นะครับก็ดีกับเซมิคอนดักเตอร์โดยรวมครับดีกว่าอุตสาหกรรมชิปโดยรวมนะฮะก็ได้ประโยชน์ในฝั่งของตัวของไต้หวันนะครับก็ เป็นภาพที่บอกเราได้นะครับว่าอุตสาหกรรมคือเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยปีนี้ถามว่ามันบูมจากอะไรมันก็บูมมาจากพวกความต้องการ AI นี่แหละที่มันอยากจะได้ชิปนะทำให้ลูกค้าอยากจะได้ชิปไปอัปเกรดทั้งสมาร์ทโฟนเครื่องใช้ไฟฟ้าและอัปเกรดคลาวด์อะไรพวกนี้ก็ต้องมาซื้อกับ เกาหลีใต้หรือว่าไต้หวันนะครับซึ่งถ้ารัฐบาลเขาออกมาอุดหนุนแบบนี้ก็เป็นสัญญาณเหมือนกันที่บอกว่า demand มันดีไงก็เลยต้องให้เงินสนับสนุนเพื่อลงทุนแล้วก็เก็บเกี่ยวนะฮะเทรนด์ที่มันมาในช่วงนี้นะครับก็ในแง่ของการลงทุนก็ถ้าพวกกลุ่มอุตสาหกรรมชิปเนี่ยนะครับคือของบลจ. Eastspring เราอาจจะไม่ได้มีโดยตรงนะไม่ได้มีกองทุนที่ลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์โดยตรงนะครับก็จะมีใกล้ที่สุดก็จะเป็นตัวหุ้นเอเชียนะฮะที่มีการลงทุนในเกาหลีใต้หรือไต้หวันแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ได้แนะนำพวกหุ้นเอเชียมากนะเพราะว่ามันจะไปถูก drag โดยตัวของหุ้นจีนที่เรายังไม่ค่อยมั่นใจนะครับเพราะเวลาถ้านักลงทุนเราซื้อหุ้นเอเชียถูกไหมฮะ เบอร์หนึ่งที่เราจะได้คือได้จีนประมาณครึ่งพอร์ตแล้วก็อีกครึ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นอินเดียเกาหลีใต้ไต้หวันบวกกันประมาณนี้นะครับ มันก็คือเรามองว่าปีนี้เนี่ยอินเดียเกาหลีใต้ไต้หวันเนี่ยมาดีแน่นอนแต่ว่าจีนเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะแนะนำว่าซื้อโดยตรงก็จะไปซื้อพวกเกาหลีใต้ไต้หวันอะไรพวกนี้นะครับแต่ของ Eastspring เราไม่ได้มีนะของ Eastspring เราเนี่ยถ้าเราแนะนำก็คือเราจะแนะนำเป็นตัวของ Global Tech นะครับผมก็ตัวของ Eastspring Global Tech ของเราเนี่ยก็จะเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นพวกเทคโนโลยีทั่วโลกครับอันเนี้ยก็จะคัดมาเน้นๆครับเพราะนั้นมันจะตัดช่องมาเลยนะฮะก็คือเอาเฉพาะ tech มาแล้ว tech พวกนี้มันก็จะมีพวกเซมิคอนดักเตอร์ก็จะได้ทั้งเซมิคอนดักเตอร์ได้ชิปได้ Intel ได้ Nvidia ของสหรัฐด้วยแล้วได้ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์ได้ Samsung ได้อะไรของเกาหลีใต้ไปด้วยก็จะได้รวมๆครับผมก็จะได้ทั้งประโยชน์ตรงนี้โดยตรงตัดพวก sector อื่นๆนะหรือว่าในจีนเองนะฮะเทคโนโลยีที่หยิบมามันก็จะเป็นพวก tech แหละมันก็จะไม่ได้กระเทือนไปกับเศรษฐกิจจีนฟื้นไม่ฟื้นอะไรพวกนี้นะครับก็เป็นอีกกองที่เราแนะนำเป็นตัวแทนหมู่บ้านนะสำหรับตัวของพวกชิปหรือว่าเซมิคอนดักเตอร์นะครับแล้วก็ มันได้ประโยชน์กับนักลงทุนด้วยนะครับอย่าง global tech เนี่ยมันจะได้ balance sector อื่นๆที่อยู่ในกลุ่ม tech ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปลงทุนในเซมิคอนดักเตอร์โดยตรงเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์โดยตรงครับไม่ได้เหมือนการลงทุนในพวก US Tech นะที่เป็น tech สหรัฐเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยนะฮะเราเรียกกันว่าอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์เราเรียกกันว่าเป็น commodity แห่งโลกเทคโนโลยีนะครับเพราะว่าในกลุ่มโลกเทคโนโลยีเองเนี่ยนะมันจะมีกลุ่มเทคโนโลยีที่ผันผวนน้อยอย่างเช่น ตัวของApple Microsoft พวกนี้ที่มันเป็นซอฟต์แวร์ที่มันเป็นสมาร์ทโฟนพวกนี้ผันผวนต่ำนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยคนยังไงก็ซื้อฮะมันก็เป็นเทคโนโลยีมาใหม่คนก็ซื้อตลอดใช้ต่ออย่าง Microsoft เนี่ยคนก็ใช้ทุกวันจ่าย Subscription Microsoft 360 องศาอะไรอย่างนี้มันก็ มันก็ซื้อทุกวันนะมันต้องจ่ายทุกเดือนนะครับมันต้องใช้ตลอดนะครับแล้วมันก็จะมีพวกที่ผันผวนกลางผันผวนกลางคือพวกโซเชียลมีเดีย Facebook นะฮะInstagram นะครับX Twitter อะไรพวกนี้ผันผวนกลางๆเพราะพวกนี้มันจะล้อไปกับเศรษฐกิจด้วยคือเศรษฐกิจดีคนซื้อโฆษณาเยอะก็จะดีเศรษฐกิจไม่ดีคนจะซื้อโฆษณาน้อยไปผู้ที่ผันผวนมากที่สุดคือพวกเซมิคอนดักเตอร์ครับบทจะมามันก็มาแต่ปีที่มันแย่นี่ก็คือถล่มแบบเละเลยนะหุ้นนะตกกระจายเลยก็จะมีความเสี่ยงเยอะที่สุดเพราะว่าเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันเป็น commodity ครับก็คือมันเป็นชิปอะนะใครผลิตก็ได้แต่ว่ามีเจ้าเก่งๆอยู่ไม่กี่เจ้าคือ Samsung เซมิคอนดักเตอร์ช่วงไหนเป็นขาลงเขาก็จะไปซื้อของที่มันของจีนของอะไรที่มันถูกหน่อยนะครับแล้วก็ราคามันตกเวลาช่วงนี้ราคาตกมันตกแรงนะครับพวกนี้ก็จะเสี่ยงหน่อยแล้วก็จะแนะนำเป็นพวก global tech ที่ ได้กระจายนะครับในส่วนของตัว sector ภายใน sector เทคโนโลยีเองนะครับก็เป็นคำแนะนำของ Eastspring เรานะฮะก็ต้องระวังนะครับเซมิคอนดักเตอร์ต่อให้ปัจจัยมันบวกแต่ว่าถ้าเราลงทุนเพลินๆไปเนี่ยมันเป็นตัวที่ผันผวนมากที่สุดในกลุ่มของเทคโนโลยีเองนะครับยังไม่นับนะลูกค้าบางคนก็อยากจะอาจจะแซวด้วยซ้ำว่าแค่เทคโนโลยีเองเนี่ยมันก็ผันผวนมากอยู่แล้วเซมิคอนดักเตอร์คือที่สุดในฝั่งของเทคโนโลยีนะก็ต้องระวังเอาไว้นะครับมาดูข่าวถัดไปนะครับผมก็มีตัวเลข PMI สหรัฐครับออกมาแข็งแกร่งมากนะฮะก็คือ ที่ forecast กันไว้คือประมาณ 51-52 จุดนะครับแต่ว่า PMI สหรัฐออกมาปุ้งไป 54.4 จุดครับก็มันดีแหละนะฮะคือแปลว่าเศรษฐกิจมันแข็งแรงมากแต่ว่ามันจะดีเกินไปนิดนึงทำให้นักลงทุนกังวลนะฮะว่าโอ้โหถ้าดีแบบนี้ดอกเบี้ยไม่ลงหรือเปล่านะครับถ้าดอกเบี้ยไม่ลงเนี่ยก็อาจจะเป็นภาพที่ไม่ค่อยดีกับตลาดหุ้นสักเท่าไหร่นะครับก็เมื่อคืนนี้ถ้าไปดูตัวที่คาดการดอกเบี้ยครับวันเดียวเท่านั้นนะคือถ้าย้อนไปเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานตลาดยังมองกันว่าลดดอกเบี้ยประมาณ2ครั้งนะครับแต่เจอ PMI เนี่ยเดียวปุ้งเดียวเนี่ยกลายเป็นเหลือครั้งเดียวนะครับมาในเดือนธันวาคมเลยลดดอกเบี้ยครั้งเดียวก็ตลาดช่วงนี้เซนซิทีฟมากนะตัวเลขเศรษฐกิจดีไม่ได้เลยนะก็กลายเป็นว่าก็ไปกังวลกันว่าดอกเบี้ยจะเหลือแค่1ครั้งนะครับก็ถาม Eastspring เราครับก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับรายการเราเนี่ยเราพูดมาทุกวันครับว่าเราไม่ได้กลัวเลยนะครับดอกเบี้ยจะลด1ครั้งหรือจะไม่ลดเลยเนี่ยนะคือเล่าให้ฟังก่อนว่า Eastspring เรามองว่าปีนี้ดอกเบี้ยน่าจะลด 1-2 ครั้งครับ แต่ถ้าพูดว่าไม่ลดเลยเป็นไปได้ไหมคือถ้าเศรษฐกิจมันดีเงินเฟ้อไม่ลงก็เป็นไปได้ที่เฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยแต่ถามว่าเรากลัวไหมเราไม่กลัวครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าดอกเบี้ยไม่ลงแปลว่าเศรษฐกิจมันดีไงคือถ้าเราไปดูเงินเฟ้อเนี่ยเราคิดว่าเงินเฟ้อคงไม่ได้พุ่งไป 4-5-6% เหมือนปีที่แล้วแหละภาพมันคงไม่ได้น่ากลัวแบบนั้นเงินเฟ้อมันคงจะทรงอยู่ระดับประมาณนี้แหละนะฮะก็อาจจะไม่ถึง 2% target สหรัฐแต่อยู่ประมาณ 3-4% พวกนี้นะพอเงินเฟ้อมันอยู่ที่เดิมแต่เศรษฐกิจดีมากจริงๆแล้วเรามองว่าเศรษฐกิจดี ผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนก็ดีกำไรก็ดีงบก็ดีถูกไหมถ้างบดีหุ้นมันจะตกได้ยังไงนะคือดอกเบี้ยไม่ลงดอกเบี้ยไม่ลงเนื่องจากเศรษฐกิจดีเนี่ยเราไม่กลัว คือถามว่าเรากลัวอะไรเราจะกลัวว่าถ้าเศรษฐกิจไม่ดีแต่เงินเฟ้อสูงแล้วดอกเบี้ยมันไม่ลงอันนี้น่ากลัวแต่ภาพวันนี้มันไม่ใช่ภาพวันนี้คือเงินเฟ้อทรงๆแล้วเศรษฐกิจมันดีดอกเบี้ยไม่ลงจริงไม่ได้เป็นไรเลยแล้วเรามองว่ายังไงสุดท้ายแล้วตลาดหุ้นจะตกใจไม่กี่วันครับแล้วก็จะกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นในฝั่งของหุ้นสหรัฐเองที่ตกลงไปเมื่อคืนนี้จริงๆเรามองว่าเป็นโอกาสด้วยซ้ำที่จะเข้าไปสะสมนะครับก็ ช่วงนี้เราจะเชียร์พวกกองหุ้นสหรัฐที่เป็นลักษณะของการ blend ครับก็จะมีตัว US Blue Chip ครับที่ blend sector ครับมีการลงทุนในหลายๆ sector ก็มี growth มี tech ด้วยมีพวก value พวก finance พวกอะไรที่มันล้อไปกับเศรษฐกิจขาขึ้นด้วยนะครับก็เชียร์เป็นตัวของ US Blue Chip ครับก็เรื่องนี้เราไม่ได้กังวลครับเรามองว่าเป็นจังหวะที่ดีที่จะสะสมครับก็ US Blue Chip ก็ได้ถ้าอยากกระจายเยอะหน่อยก็ไปพวก GQG ครับ Global Quality Growth ก็จะได้กระจายเยอะหน่อยนะครับสุดท้ายวันนี้ครับก็มีทำให้ตัวของตลาดหุ้นจีนติดลบลงไปครับผมก็จีนเนี่ยมาประกาศซ้อมรบนะครับแล้วก็เป็น ครั้งใหญ่นะครับไม่แน่ใจถ้าจำไม่ผิดเหมือนใหญ่ที่สุดตั้งแต่ต้นปีมั้งนะฮะก็เป็นการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันครับผมก็ทำให้ตลาดหุ้นนี้ก็ติดลบลงไปนะฮะก็สร้างความกังวลกันไปนะครับในฝั่งของตลาดหุ้นจีนก็อย่างที่เราไปครับนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาจะกังวลนะเวลาจีนไปซ้อมรบมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาก็ขายหุ้นจีนไว้ก่อนนะครับยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจยังไม่ค่อยมั่นใจด้วยแบบว่ามันเหมือนจะมาแต่ก็ไม่ค่อยจะมาหรือเปล่าก็ไม่ค่อยมั่นใจก็โดนขายกันไปนะครับก็ต้อนรับครับไต้หวันนะฮะประธานาธิบดีคนใหม่เพิ่งเข้ารับตำแหน่งเข้าออฟฟิศครับทำงานวันแรกคือวันจันทร์ที่ผ่านมาครับก็วันจันทร์ที่ผ่านมาเข้ามาก็คือประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยชื่อคุณไหลเนี่ยนะฮะแกค่อนข้างจะ favor ไปทางสหรัฐหน่อยนะครับก็เข้ารับตำแหน่งปั๊บก็ คำแรกที่แถลงเลยก็คือเตือนจีนนะฮะเตือนจีนว่าอย่าช่วย อย่ามาซ้อมรบนะรอบเกาะไต้หวันจีนจะต้องลดนะจะต้องลดการทำอะไรที่มันเป็นเชิงความรุนแรงหรือ acting ทางทหารเนี่ยรอบเกาะไต้หวันจะต้องลดลงนะพูดอย่างนี้จีนก็มาเลยฮะก็มาซ้อมรบปรากฏว่าคือเพิ่งมาซ้อมรบวันนี้นะคือปกติจีนต้องซ้อมรบวันรุ่งขึ้นนะนี่ก็อาจจะเตรียมอยู่เตรียมงานอยู่นะก็เพิ่งมาซ้อมรบเป็นเมื่อวานนี้วันพฤหัสนะครับก็เป็น ถ้าถามมุมมองของเราคือเป็นเชิง sentiment ครับเพราะว่าจีนก็ทำอย่างนี้ตลอดนะเดี๋ยวมีประธานาธิบดีคนที่แล้วออกมาพูดกระเทือนจีนนิดหนึ่งก็ซ้อมรบนะฮะเยือนเอาสหรัฐมาเยือนไต้หวันนะฮะก็ซ้อมรบมันก็ซ้อมรบอย่างนี้ตลอดนะก็เป็นภาพที่เชิงสัญลักษณ์ซะมากกว่านะครับและประเด็นนี้เรามองว่ายังไม่ได้มีอะไรฮะเราก็ตามดูไปเรื่อยๆครับว่าจีนก็ซ้อมรบตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็ worst case scenario ก็คือจีนบุกไต้หวันเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับมันยังไม่ค่อยจะมีวี่แววสักเท่าไหร่เพราะว่าสหรัฐเศรษฐกิจก็ดีมากนะจีนเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะฟื้นฮะมันก็จะไปวัดใจด้วยการแบบว่า บุกไต้หวันตอนนี้เลยมันอาจจะไม่ใช่จังหวะที่เหมาะนะถ้าในมุมของทางคุณสีจิ้นผิงนะครับสหรัฐก็บอกมาเลยนะบุกเลยช่วงนี้เศรษฐกิจดีอยู่แล้วสู้ขาดใจนะครับเพราะนั้นแล้วก็อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นแค่ noise กับตลาดซะมากกว่าก็จะหุ้นจีนหุ้นไต้หวันหุ้นสหรัฐพวกนี้เรามองว่าลงทุนได้อยู่แล้วนะครับไม่น่ามีอะไรนะครับก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะครับผมก็ สัปดาห์นี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับตัวเลขวันศุกร์ก็ ตัวเลขผลประกอบการก็ประกาศน่าจะค่อนข้างจะครบแล้วนะครับก็อาจจะไปว่ากันที่ FOMC นะครับในเดือนมิถุนายนครับก็อีก2อาทิตย์นะครับก็น่าจะเป็นไฮไลท์ถัดไปที่นักลงทุนน่าจะจับตาแล้วก็ของเดือนมิถุนายนครับจะมี Fed dot plot นะที่ plot กันว่าดอกเบี้ยจะเป็นเท่าไหร่คือรอบที่แล้ว3เดือนที่แล้วมันลดดอกเบี้ย3ครั้งแต่รอบนี้ไม่น่าใช่แหละนะครับก็เป็นอีกไฮไลท์อันหนึ่งที่น่าจะต้องติดตามกันในเดือนถัดไปนะเดือนนี้หรือสัปดาห์หน้าก็ไม่น่าจะมีอะไรน่าจะเงียบๆกันหน่อยนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับวันนี้นะผมและทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ